สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Line ไอเดิลเรนเจอร์ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมาอ่านนะครับอัปเดตนะครับทุกคนเวอร์ชัน 1.5.0 นะครับแล้วก็เป็นการสรุปให้ฟังเลยนะครับทุกคนในคลิปนี้นะแต่ผมขอบอกก่อนนะครับว่า บางกิจกรรมนะครับผมก็อ่านแล้วเข้าใจนะครับส่วนอันไหนที่ผมไม่เข้าใจผมก็ขอข้ามไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยนะครับทุกคน แล้วผมทุกคนอย่างแรกนะครับทุกคนเกมนะครับจะมีการปิดปรับปรุงนะครับทุกคนวันที่ 30 เมษายนนะครับทุกคนนะก็ใครยังทำกิจกรรมตรงไหนไม่ครบนะครับก็รีบๆไปทำกันด้วยนะครับทุกคนก็เกมจะปิดแล้วนะครับวันที่ 30 เมษายนปิดอัปเดตนะครับทุกคนโอเค ต่อไปนะครับทุกคนเนื้อหาในประกาศนะครับอ่านแตกต่างจากความเป็นจริงนะครับทุกคนก็คือแบบว่าเนื้อหาต่างๆครับในส่วนของตรงเนี้ยที่เกมนะครับได้มีการประกาศบอกเนี่ย อาจจะแตกต่างจากความเป็นจริงด้วยนะครับทุกคนเมื่อเกมได้มีการอัปเดตมานะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวผมมาเริ่มอ่าน อันแรกให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะคือกิจกรรมนะครับสนามประลองนะครับ Pre-season นะครับทุกคนสนามประลองในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคนมันจะแตกต่างจากสนามประลองปกติตรงที่ว่ามันจะใช้ได้แค่เพียงเรนเจอร์เท่านั้นนะครับทุกคนก็คือไม่สามารถใช้คู่หูหรือเรือรบนะครับหรือการ์ดทักษะอะไรประมาณนี้ได้นะครับทุกคนนี่รูปภาพก็ขึ้นให้ดูประมาณนี้นะครับทุกคนนี่แล้วก็จะเพิ่มกิจกรรมให้มาด้วยนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับทุกคน มีนะครับการกำหนดนะครับทุกคนระยะเวลานะครับในการตีเนี่ยจะอยู่ที่2สัปดาห์นะครับต่อ1ซีซั่นนะครับทุกคนก็คือเขาง่ายๆนะทุกคน ก็คือ เกมเนี่ยจะมีระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่2สัปดาห์นะครับทุกคนแล้วก็จะ re-rank อะไรประมาณนี้ re-rank ซีซั่นที่1ซีซั่นที่2อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนก็ มีระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่2สัปดาห์นะครับทุกคนแล้วก็จะเกิดการ re-rank อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทุกคน โอเคครับต่อมานะครับทุกคน คะแนนนะครับสนามประลองนะครับทุกคน มันจะไม่เหมือนกับสนามประลองปกตินะผมบอกก่อนนะเวลาที่เราเนี่ย โจมตีนะครับด่านสนามประลองปกตินะครับเวลาเราแพ้นะครับเราก็จะได้คะแนนนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสนามประลองแบบ Pre-season นะครับทุกคนถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยเราจะไม่ได้คะแนนเลยนะครับทุกคนนะก็คือเราต้องชนะเท่านั้นนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้นะครับผมก็สรุปมาคร่าวๆนะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าเนื้อหามันตกหล่นหรืออะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนผมก็สรุป ตามความเข้าใจของผมนะครับแล้วก็สรุปแบบรีบๆคร่าวๆนะครับทุกคนต่อมานะครับทุกคน เป็นการนะครับเพิ่มชิ้นส่วนนะครับทุกคนนะตรงนี้นะ ชิ้นส่วนในตอนนี้นะครับทุกคนก็คือมันจะเป็น ชิ้นส่วนนะครับของไอเทมตรงนี้นะครับทุกคนก็คือแกนนะครับเลือกโซนนะครับทุกคน SS นะครับทุกคนแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยมันจะแจก เป็นคลาสอะไรนะครับทุกคนในส่วนของตรงนี้เนี่ยต้องรอดูในเกมอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนนะเกมมันไม่ได้ระบุนะครับว่าจะแจกเป็นแบบคลาส SS หรือคลาส S หรือคลาส C คลาส A อะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่ามันสามารถนะครับหาได้ในกิจกรรมขณะสำรวจ แล้วก็อีเวนต์นะครับทุกคนแต่ว่าผมอึ้งมากนะมันสามารถหาได้ในกิจกรรมขณะสำรวจด้วยนะครับทุกคน กิจกรรมขณะสำรวจนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้นะ มันจะเป็นอยู่ตรงนี้จะเป็นหีบสมบัตินะทุกคนตอนนี้ผมไม่ขึ้นว่าผมรับไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะครับทุกเช้านะ อย่างเช่นเราไม่ได้ออนนานๆแล้วเรามาเล่นเนี่ยมันจะขึ้นนะครับทุกคนโอเคมา ต่อไปนะครับทุกคน เป็นกิจกรรมที่3นะครับที่เกมจะมีการอัปเดตเพิ่มเข้ามานะคือการเพิ่มด่านนะครับผม ก็คือจะเพิ่มด่านเหมืองแร่ด่านเลนเจียนนะครับทุกคนก็คือเพิ่มทุกด่านนะครับประมาณเพิ่มมา20ด่านนะครับจากที่มีถึงแค่80ด่านนะครับตอนนี้จะเพิ่มมาถึง100ด่านแล้วนะครับทุกคนโอเคนะ ต่อไปนะครับทุกคน จะเป็นในส่วน เพิ่มอันดับกิลที่กิลนะครับทุกคนกิจกรรมเนี่ยผมยังอ่านแล้วผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะผมขอบอกก่อนนะคือแต่ว่าผมจะอ่านในกิจกรรมคร่าวๆให้ฟังนะครับคือว่าเขาบอกว่าเพิ่มอันดับค่า EXP นะครับและอันดับบอสกิลแต่ละซีซั่นระหว่างกิลในหน้าจอกิลนะครับทุกคนอันนี้คือผมอ่านแล้วผมงงนะก็คือผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับทุกคนว่า ต่อมานะครับผมเป็นกิจกรรมที่5นะครับที่เกมเพิ่มเข้ามาก็คือ การตั้งค่าภูมิภาคนะครับกิลนะครับก็คือสามารถตั้งค่าเป็นญี่ปุ่นไต้หวันไทยฮ่องกงและอินโดนีเซียได้นะครับคือสามารถ ตั้งค่าได้นะครับผมมาแต่เดิมนะครับมันจะไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้เลยนะครับสำหรับภูมิภาคนะเนี่ย มันจะมีแบบเปล่าๆมาเลยนะครับทุกคนกิลผมตอนนี้ก็มีอยู่แค่3คนนะครับทุกคนก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยเข้ากิลผมหน่อยนะครับทุกคนก็มาเล่นกันได้นะครับทุกคน โอเคมาต่อไปครับจะเป็นกิจกรรมที่6นะครับทุกคน กิจกรรมที่6ครับก็คือการเพิ่ม stage นะครับทุกคนมาถึง300 stage เลยนะครับผมแต่เดิมนะครับจะมีอยู่แค่ 2,300 นะครับแต่ตอนนี้จะเพิ่มมาถึง 2,600 เลยนะครับทุกคนก็อีกยาวเลยนะทุกคนตอนนี้ผมถึงแค่ด่าน700นะครับทุกคนใน ID รองนะก็คือด่าน700นิดๆนั่นเองนะครับทุกคน ต่อมานะครับเป็นอันที่7นะครับก็คือการปลดล็อก อัปเกรดนะครับสูงสุด ถึง 10,000 นะครับทุกคนเวลนะอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจว่ามันอัปเกรดในส่วนของเวลตรงไหนนะทุกคนผมก็ขอข้ามไปก่อนนะทุกคนว่าผมไม่เข้าใจในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน ก็คลิปนี้นะครับก็เราก็มาอัปเดต ง่ายๆนะครับสรุปแบบคร่าวๆให้ฟังกันแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเนื้อหานะครับแต่อาจ แตกต่างจากความเป็นจริงนะครับทุกคนเราจะไม่สามารถเชื่อถือทั้งหมดนี้ได้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนนะครับคลิปนี้เนี่ยผมก็มาอัปเดต ให้ฟังประมาณนี้นะครับสำหรับเวอร์ชัน 1.5.0 นะครับที่จะมีการปิด อัปเดตในวันที่ 30 เมษายนนั่นเองนะครับทุกคนคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ฟังประมาณนี้นะครับ